รีวิวชุดเหล็กดัดประตูบานเลื่อนซ้อนแบ่ง 3 ติดตั้งภายในบ้านโดยครอบทับกับวงกบประตูกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อน เหล็กดัดสามารถเลื่อนซ้อนสองบานเก็บด้านข้างทำให้ประหยัดพื้นที่ในการใช้งานมากขึ้น ในชุดเหล็กดัดประตูบานเลื่อนซ้อนแบ่งสามมีระบบกันยูงและแมลงที่มีความพิเศษ ซึ่งเป็นรูปแบบแบรนด์ของทางร้านวรรณิดาที่อยู่ในชุดเดียวกันกับเหล็กดัด โดยทีมช่างผู้ชำนาญงานและทีมวิศวกรได้คิดค้นออกแบบผลิตภัณฑ์ติดตั้งระบบกันแมลงสำหรับเหล็กดัดประตูบานเลื่อนซ้อนแบ่งสามที่สามารถติดตั้งที่กันแมลงด้วยการติดขนสักหลาดโดยรอบทิศทาง มีระบบล็อกเหล็กดัดประตูบานเลื่อนซ้อนแบ่งสามเป็นชุดกุญแจแบบเสียบล็อกขอสับคอม้า และเป็นระบบมาสเตอร์คีย์และยังมีสายยูหรือหูช้างแบบสวิงล็อกไว้สำหรับคล้องแม่กุญแจอีกด้วย สอบถามข้อมูลทางด้านเทคนิคเพิ่มเติมได้ที่ โทร 0892341566 0816923923